ชอบคนที่ take care ดูแลดีค่ะ
รุ่นใหญ่สายอบอุ่น
ชอบผู้ชายสายซึนค่ะ
ชอบสายฝออะค่ะ
เมื่อเราต้องการใครสักคนที่คอย standby เรียกหาเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ เหมือนกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ที่ฝากถอนโอนจ่ายได้ทุกวัน ทำรายการสะดวกผ่านแอป SCB Easy เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย มีของมาฝากเราบ่อยๆ เหมือนกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ที่มีดอกเบี้ยให้สูงทุกเดือน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ตั้งแต่บาทแรกถึง หนึ่ง ล้านบาท คบแล้วสบายใจไปไหนก็รายงานตลอด เหมือนกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ที่แจ้งเตือนทุกการทำธุรกรรมผ่าน ไลน์ SCB Connect ค่ะ
ผู้ชายที่ทำให้เรา love ได้เลยก็คือ รุ่นใหญ่สายอบอุ่น มั่นคง ปลอดภัย ห่วงใยเรา เพราะเขาไม่ได้ดูแลแค่เราคนเดียว แต่ยังดูแลห่วงใยไปถึงครอบครัวของเราด้วย ว้าย เหมือนบัญชีเงินฝากจากใจที่คุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงสุด สิบ ล้านบาท ให้เราได้ทั้งความคุ้มครองและดอกเบี้ยเลยนะ ไม่จุกจิก ไม่เรื่องมาก คุ้มครองตั้งแต่บาทแรก ยิ่งฝากมากก็ยิ่งได้มากค่ะ
ชอบผู้ชายสายซึนค่ะ ต่อหน้าดูนิ่งๆ แต่ในใจอะคลั่งรักเรามาก อืมก็คงต้องใส่ใจเขาสม่ำเสมอเหมือนเงินฝากโบนัส ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือน ที่ต้องฝากทุกเดือนทุกเดือนค่ะ ฝากเริ่มต้นไม่ต้องเยอะค่ะ แค่ฝากให้ครบก็จะได้เงินก้อนใหญ่ พร้อมดอกเบี้ยเต็มๆ ไม่โดนหักภาษี เหมือนที่เขาคิดเราเป็นคนพิเศษตลอดเวลา คบหนุ่มสายซึนก็ต้องรักเดียวใจเดียวเหมือนเงินโบนัสที่มีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้น
ก็ชอบสายฝออะค่ะ อังกฤษ อเมริกัน ยุโรป ได้หมด สายฝออะเปย์หนักด้วยนะคะ รักทางไกลกับหนุ่มสายฝอ ก็เหมือนกับบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ให้ดอกเบี้ยสูง แต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศด้วยนะ แต่ใจมันรักก็ยอมเสี่ยงค่ะ
เลือกเงินฝากสไตล์ไหน
เหมือนเลือกคนที่ใช่มาดูแล
เปิดบัญชีเงินฝากสไตล์คุณได้ที่แอป SCB Easy
หรือ SCB ทุกสาขานะคะ